นะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็เตรียมที่จะชมการถ่ายทอดสดทาง NBT2HD ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่ง
งานยิ่งใหญ่มากๆ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ คุณผู้ชมคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ร่วมกันรับชมความยิ่งใหญ่ของ ขบวนพาเหรดมหาสงกรานต์ World Water Festival นะคะที่จัดขึ้นณบริเวณของ
ครับ
ลาน มหาพระพาเจษฎาบดินทร์
ใช่ครับแล้วก็ที่ท้องสนามหลวง
ใช่ค่ะ
นะฮะและก็ที่สำคัญคือมีขบวนแห่นะฮะตั้งแต่เคลื่อนมาจากถนนราชดำเนินกลางนะฮะสู่ท้องสนามหลวงและก็การจัดงานในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับเพราะว่าสงกรานต์ของเราเนี่ยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะฮะในประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกเรื่องของสงกรานต์ด้วยนะฮะได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปีนี้ก็เลยจัดยิ่งใหญ่จัดอลังการเลยนี่นะฮะมหาสงกรานต์
ใช่ค่ะ
World Water Festival 2024 หรือชื่อภาษาไทยก็คือเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 นั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะเห็นความยิ่งใหญ่ความงดงามแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของสงกรานต์ประเทศไทยที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลายเป็น
อลังการ
festival ระดับโลกไปแล้ว
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญของนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ